สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะวันนี้แม่ควานก็มาตัดหญ้าตั้งแต่เท่าไหร่9 โมงกว่าๆ9 โมงเกือบ10 โมงนะคะ จนตอนนี้ก็11 โมงกว่าแล้ว ก็ควานออสขนไปแล้วนะคะหนึ่งรถปิกอัพ อันนี้เราก็จะเอาไปให้พลายโค้กนะคะ ช่วงเช้าอากาศดีมากเลยนะคะแม่แม่ FC พอประมาณ10 โมงนี้โหไม่รู้แดดมาจากไหนเปรี้ยงปร้างเลยนะคะนี่ โอ้อากาศร้อนมากสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว นี่ก็ ช่วงไหนที่แม่ควานว่างแม่ควานก็จะตัดหญ้านะคะ ก็จะมาจับตัดหญ้าให้กับช้าง ช่วงไหนไม่ว่างก็ จ้างคนเขาตัดให้นะคะ เพราะว่า หน้าที่ของแม่ควานก็เยอะเนาะ ตัดหญ้าให้ช้างคนเดียวก็ไม่ไหว เราก็ต้อง จ้างคนตัดด้วย ตัดเองด้วยถ้ามีเวลาเหมือนแบบนี้นะคะ แม่ควานมีเวลาว่างก็จะมาตัด แต่มาตัดสายหน่อยก็ขอให้ได้มาตัดนะคะ เพราะว่า เป็นห่วงช้างเนาะกลัวช้างไม่มีอะไรกิน คนอดได้ช้างอดไม่ได้เนาะแม่แม่ FC เรารักช้างเราก็ทุ่มเทให้เขา นี่ก็สำหรับพลายโค้กนะคะนี่ ส่วนพี่ใหญ่แม่ว่าเจ๊พรทิพย์ควานออสก็ขนไปแล้วหนึ่งรถปิกอัพก็ ควานออสเขาก็ไม่อยากอยู่นานเนาะเห็นแม่ควานตัดหญ้าคนเดียวแบกรถแบกหญ้าขึ้นรถคนเดียว เขาก็กลับบ้านไปก่อนแม่ควานก็เลย อยู่ตัดก่อนสักครู่ตัดให้พลายโค้กก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าเราไม่ต้องไปแบ่งหญ้าที่บ้านให้กับพลายโค้กอีก ความโชคร้ายของเราก็ยังมีความโชคดีเนาะที่ควานเต้ยควานแทนเขามีน้ำใจ ช่วยเหลือครอบครัวของเรา สวัสดีค่ะ พักให้หายเหนื่อยก่อนเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อเดี๋ยวค่อยเดินทางกลับบ้าน ก็ต้องขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยที่มอบให้กับแม่ควานนะคะ FC บางท่านก็ เห็นแม่ควานทำงานหนักก็สงสารเนาะมันก็เป็น อาชีพของ ควานช้างเนาะ พ่อควานไม่สบายแม่ควานก็ต้องรับผิดชอบทำหน้าที่จุดนี้แทนเราอาจจะทำไม่ครบ เต็ม 100% แต่เราก็ สู้ๆเนาะสู้ๆอันไหนที่เราแบ่งเบาได้เราก็ทำ แต่ส่วนใหญ่นี้รับผิดชอบตัวเองทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าการเก็บกวาดบริเวณหลักช้าง ช่วงนี้ควานออสก็เข้ามาช่วยหน่อยช่วงนี้เรื่องเก็บกวาดบริเวณหลักช้างแต่ก็ไม่อยากให้เขาทำบ่อยเนาะเพราะว่ากลัวไหปลาร้าจะอักเสบ แต่เขาก็ธรรมดาเนาะแม่ FC ควานเป็นคนอยู่ไม่นิ่งเขาก็ อะไรที่เขาพอทำได้เขาก็ทำ แต่เรื่องเก็บกวาดบริเวณของพลายโค้กนี้ก็ห้ามเขาไม่ได้ส่วนใหญ่เขาจะช่วงนี้เขาขับมอเตอร์ไซค์ได้แล้วส่วนมากเขาก็จะไปเองคนเดียวแต่แม่ควานก็เป็นห่วงมากในเรื่องเข้าหาพลายโค้กถ้าเกิดว่าแม่ควานไปด้วยก็หมดห่วงอันนี้ควานออสไปคนเดียวเนาะเราก็ มอง ได้เราก็ฟังเสียงรถเมื่อไหร่จะมาสักทีเนาะอะไรอย่างนี้บางครั้งก็อยากจะโทรหา แต่ก็คิดไม่โทรดีกว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะมาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ฝากถึงควานออสเนาะแม่ FC ก็ เข้าหาช้างก็ขอให้ระมัดระวังตัวมากกว่านี้ ที่ผ่านมานี้ก็ถือว่าเราควานออสโชคดีมากเลยนะคะเป็น ควานพูดง่ายๆก็คือเป็นควาน1 ใน 100นะคะที่สามารถรอดในการที่ช้างทำร้ายมาได้ส่วนใหญ่นี้ ไม่รอดมาหลายคนนะคะส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่นี้ก็อาจจะมีแบบว่า นอนรักษาที่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์เลยแหละบางครั้งก็กระดูกหักกระดูกร้าวอะไรอย่างนี้นอนพักผ่อนรักษาที่โรงพยาบาลนานแต่สำหรับควานออสนี้นอนแค่คืนเดียวเนาะ ก็ พูดไปก็บอกก็ว่าเหมือนจะ ยังไงล่ะ ไม่อันตรายมากแต่สำหรับควานออสที่เลี้ยงช้างมานานเนาะไหปลาร้านี้ล้าวนี้คืออันนี้คือหนักสุดนะคะที่ช้างประชิดถึงตัวพลายโค้กปะทะถึงตัวขนาดนี้คือ อันนี้คือหนักสุดนะคะที่ควานโอ๊ตเคยพูดให้ฟังว่าหนักสุดที่พลายโค้กเคย ตั้งแต่เลี้ยงช้างมานี่อันนี้คือหนักสุดที่โดนช้างทำร้ายมา แต่ก็ ควานโอ๊ตถือว่าได้บทเรียนจากพลายโค้กแล้วต่อไปก็คงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ช้างอันช้างตกมันนี้ช้างอันอันตรายที่สุดเนาะแม่ FC ถ้าเกิดว่าเขาทำอันตรายอะไรเราอย่างนี้เราก็ สอนเขาบ้างตีเขาบ้างไม่ปล่อยให้เขาแบบ ติดเป็นนิสัยอะไรที่ เราดัดนิสัยเขาได้บ้างเราก็ทำเนาะดีกว่าให้เขาไปทำร้าย ช้างเชือกอื่นหรือว่าคนอื่นถ้าไปทำคนอื่นนี้ยิ่งแบบ สูญเสียคะแนนเยอะมากแม่ FC ก็ วันนี้ก็ แม่ควานก็ทำหน้าที่ทุกๆวันเนาะตื่นแต่เช้าตื่นแต่ 5:30 มาหุงข้าวให้เด็กๆทำกับข้าวให้เด็กๆกินข้าวไปโรงเรียนเก็บกวาด บริเวณเจวาด พอควานโอ๊ตตื่นมาควานโอ๊ตก็ ไปยืนให้กำลังใจแม่ควานในการเก็บกวาดบริเวณของพี่ใหญ่ เพราะว่าแม่ควานก็ไม่กล้าเข้าหาพี่ใหญ่เนาะงาใหญ่เกินกลัว พลายโคกงายาวเกินก็กลัว <laughs> ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งสำหรับความมีน้ำใจของควานเต้ยกับควานเทน ไม่ว่าทางเราจะ จะเรียกใช้อะไรเขาก็ไม่เคยปฏิเสธ แม้กระทั่งว่าพาควานโอ๊ตไปโรงพยาบาลแม้กระทั่งว่าให้ไปขนหญ้าให้ หรือไม่ก็พาไปตัดกิ่งไม้ที่ล่าสุดนี่นะคะควานเต้ยนี่โหสุดยอดเลย ตัวหนาแต่สามารถขึ้นกิ่งไม้ได้แต่เรื่องตัดนี่โอ้โห เสียงแบบงูเห่าฟอมากเลยนะคะเหนื่อยมากควานเต้ยเหนื่อยมาก แต่ก็สองควานนี้น้ำใจแบบสุดยอดเลยนะคะขอให้แต่ทางครอบครัวเรามีปัญหาอะไรอย่างนี้ กริ้งกลางบอก มาทันทีเลยนะคะมา ถึงอาจจะมาไม่ตอนนั้นก็ประมาณ5 นาที10 นาทีก็มาถึงเพราะว่าเขาก็มีหน้าที่ของเขาเนาะ บางครั้งเรารบกวนเขาบ่อยเราก็เกรงใจเขาเหมือนกัน แต่เอาคะแนนให้เขาเขาก็ไม่เอาอะไรประมาณนี้นะคะควานเต้ย เห็นว่าเมื่อวันนั้นมาแจกซองสีชมพูน้องแก้มบุ๋มไม่ยอมนะคะไม่ยอมให้ควานเต้ย มีครอบครัวโอ้ยห่วงควานเต้ยมากนะคะน้องแก้มบุ๋ม ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากแม่แม่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ บาง FC บางท่านก็เป็นห่วงที่แม่ควานมาตัดหญ้าคนเดียวอะไรอย่างนี้เนาะเขาบอกว่าอยากให้หาเพื่อนมาด้วยอะไรอย่างนี้หรือไม่เวลาแม่ควานตัดหญ้าอย่างนี้ให้ไลฟ์สดไปด้วยเพื่อความปลอดภัยหลายๆอย่างเพราะว่าช่วงนี้มี คนโรคจิตเนาะมา โทรมาป่วนแม่ควานนะคะต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เป็นห่วง แม่ควานนะคะขอบพระคุณมากๆเลย เดี๋ยว กีฬาสีที่โรงเรียนน้องปัมมี่กับน้องแก้มบุ๋มเขาก็ให้ผู้ปกครองมีความ ร่วมมือเนาะก็คือการ ให้แม่ควานนี้ ไปตีวอลเล่ ไปแข่งวอลเล่อย่างนี้นะคะก็บ้านจินดาก็จะอยู่โซนสีชมพูบ้านกระโพก็อีกสีหนึ่งบ้านกระเจ้าก็อีกสีหนึ่งนะคะก็ ให้ไปร่วมกิจกรรมกับ โรงเรียนของเด็กๆนะคะวันศุกร์นี้นะคะวันศุกร์นี้ ช่วงนี้เราก็ เร่งปั่นงานหน่อยแล้วก็อาจจะ จ้างคนเขาตัดหญ้า ไว้ให้เนาะเพราะว่าแม่ควานก็ไม่ว่างเลยช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆตั้งแต่ควานโอ๊ตโดนพลายโค้กทำร้ายมานี้ก็ไม่มีวันหยุดเป็นของตัวเองเลยนะคะทำงานตลอด ยิ่งช่วงเช้ามาถึงช่วง เที่ยงนี้ก็ไม่มีเวลาพักเลยนะคะแม่แม่ FC นอกจากช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมงบ่ายสองอย่างนี้มีเวลาพัก ได้ดูโทรศัพท์อะไรอย่างนี้บ้าง ก็ไม่เป็นไรความโชคร้ายก็ไม่ได้ร้ายถึงไม่มีความโชคร้ายก็ไม่ใช่ว่าโชคร้ายตลอดชีวิตเนาะไม่ใช่ว่าโชคร้ายตลอดปีเดี๋ยว ผ่านปีใหม่ไปก็คงจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวเนาะแม่แม่ FC ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ ก็ ทำหน้าที่ ถือว่าแม่ควานก็คิดว่าเราทำหน้าที่จุดนี้ก็ ถือว่าทำดีที่สุดแล้วสำหรับการเลี้ยงช้างนะคะ การหาหญ้าให้ช้าง ถึงแม่ควานจะขึ้นตัดกิ่งไม้ไม่ได้แต่ เรื่องการตัดหญ้าให้ช้างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย นอกจากที่ว่าแม่ควานว่างไหม มาตัดหญ้าได้ตลอด นอกจากว่าถ้าไม่ว่างแม่ควานก็ต้องจ้างคนเขามาตัดไว้ให้ แล้วก็มาขนเอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ ปวดหลังปวดเอวแล้ว ควานออสเขาก็ไม่อยากดูแม่ควานตัดหญ้าเขาสงสาร ขนหญ้าเต็มรถก็กลับบ้านไปเลยนะคะพาแม่พรทิพย์ไปอาบไปกินน้ำต่อไปแม่ควานก็กลับบ้านแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ